เหลือใช่ไหมเสร็จเลย
เสร็จแล้วนะ โอเค
โอเค
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะอ่ะเป็นไงยินดีนะคะกับรางวัล
มีรางวัลนะครับ Best Leading Role ก็เป็นบทนำของ Pit Babe The Series นะครับ ก็ขอบคุณ Y Universe มาก ๆ ที่ ให้ผมเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงนะครับ แล้วก็แฟน ๆ ร่วมโหวตกันแบบเต็มที่มาก ๆ ผมเห็นในโซเชียลมีเดียเขาแบบ ทำเป็นทีมแล้วก็ร่วมโหวตด้วยกัน ก็ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ นะจ๊ะ แล้วก็รักนะจ๊ะ พยายามไม่ร้องไห้แล้ว happy แล้ว <laughs> ทุกที่ทุกเวที
เออ น้ำตามันจะมาเนอะ
เออพี่ก็รู้อะทำไม
เป็นสมกับที่เราทุ่มเทไหม
นี่ ขอบคุณครับ
เป็นไงคะแบบว่า กับบท พี่เบ๊บที่เราทุ่มเทอย่างเต็มที่
ก็ บทพี่เบ๊บเนี่ยเป็นบทที่ผมได้รับตอนที่ ตอนนั้นเหมือนจะเลิก ทำ
หมด passion แล้ว
จะเลิกแสดงซีรีส์แล้ว แล้วก็ ตอนนั้นก็คิดอยากจะกลับไปทำงานปกติแล้ว แต่ มีมา cast ของพี่ชอตนี่แหละครับ แล้วเขาก็ให้โอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ เริ่มต้นใหม่แต่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ
อืม เนาะอ่ะให้พาเวลขอบคุณแฟนๆหน่อยสำหรับของครั้งนี้
ก็ขอบคุณ กองทัพ แมวเหมียวของผมนะครับ Baby Cats มาก ๆ แล้วก็ Baby Cooper นะครับที่ช่วยโหวตกันมา ผมเห็นทุกคนนะครับที่ ใน X ที่ช่วยกัน โหวต ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ แล้วก็รักนะ แล้วก็Pit Babe 2อยู่ด้วยกันไปนานๆจะไม่ทำให้ผิดหวังทำให้ดีที่สุดครับผม
รักนางที่ฝากบอกใครคะ
<laughs> เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่ <laughs> ไม่อยู่ไม่อยู่
อ๋อเขาไม่อยู่เขาไม่อยู่เนอะ เป็นไงเพิ่ง fitting ไป
Fitting ก็ ตอนนี้เพิ่ง fitting Pit Babe 2เสร็จครับ แล้วก็เวิร์กช็อปกันแบบเข้มข้นมาก ๆ แล้วบทเนี่ยบอกเลยว่าเข้มกว่าเดิมเยอะ
อืม
จริง ๆ
แล้วก็แบบตัว Boy Journey ก็จะ comeback กลับมาเหมือนกัน
Boys Journey outing ฟินนอกบ้าน ไปถ่ายมาแล้ว แล้วก็ ต่างกับซีซั่นแรก อันนี้มีเกมที่สนุกมาก ๆ แล้วก็เป็น outing แบบ joy ๆกันเลย แล้วเพื่อนๆก็สนิทกันมากขึ้นกว่าตอนนั้นด้วย
เห็นมีความสมบุกสมบันมากกว่าเดิมหรือเปล่ารอบนี้
ยังไงนะฮะ
เห็นมีความแบบสมบุกสมบันมากกว่าเดิมแบบต้องแบบออกทะลงทะเลอะไรอย่างนี้
ก็จริง คุณจะให้ผม spoil อะไร
ไม่ได้ spoil อันนี้เราแอบเห็นจากเหล่าทีมงานอะไร
ก็ มีไปทะเลกิจกรรมทางทะเล แล้วก็ มีไป ทะเลแล้วก็ต้องขึ้นเขาบ้างอะไรเงี้ยรอดูนะครับ
อย่างคราวที่แล้วเนอะมันก็ยังไม่มีแบบว่าแต่ละคนเป็น partner กันหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยรอบนี้มันก็คือแบบแต่ละคนมี partner แล้วอย่างเงี้ยมันจะแบบ ในกิจกรรมของ outing รอบนี้มันจะกลายเป็นแบบกิจกรรมแข่งขันเป็นคู่ๆหรือเปล่า
ก็มีบ้าง มีบ้างแล้วก็มี ในรูปแบบของ Pit Babe ทั้งหมดเลย 12 คน
อืม
ตอนนั้นเพื่อนๆก็ยังไม่ค่อยสนิทกันเท่านี้ แต่ตอนนี้คือแบบอยู่ด้วยกันมาปีกว่าๆก็สนิทกันแบบเต็มที่ แล้วก็มีช็อตฮาเยอะมากต้องรอดูเลย
เรียกได้ว่าพอออกไปทำกิจกรรมรอบนี้แบบเหมือนมันแบบรู้ทันกันมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่มันจับทางกันได้ เด็กๆก็รู้จักกันหมดแล้วอะ
มีใครที่แบบเรารู้สึกว่าเออแบบเฮ้ยจับทางได้เลยเหรอแล้วก็มาเวแบบเหมือน ต้องต่อสู้กันอะไรเงี้ยฝั่งตรงข้าม
ก็จะมีของ มีพวก top 10
อ๋อ
แล้วก็ ไมเคิลเนี่ยไมเคิลจะวิเคราะห์เยอะ จะสายวิเคราะห์ แล้วก็มีน้องภูสายโกง เขาเม็ดเยอะมากต้องไปรอดูในนั้น
ยังไงแล้วเขาโกงใครเขาโกงคุณหรือใคร
spoil ไม่ได้ โกงคนอื่นมั้งเขาไม่ค่อยโกงผมหรอก
เออ แล้วเขาโกงหัวใจเราหรือเปล่า
โอ้ โหเพื่อนเพื่อนสื่อคือแบบอะไรของคุณเนี่ย
ไม่ถามดูเผื่อจะหลุดมาบ้าง
อ๋อ ก็อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วเออ
เออมันเป็นยังไงมันหวานชื่นหรอ
มันก็มีทั้งหวานชื่นแล้วก็มีทั้ง
ผม
ขมกลืนมีทั้ง spicy
อ๋อ
<laughs> ไก่แซ่บ
แล้วช่วงนี้เป็นยังไงช่วงนี้เป็นรสชาติไหน
ช่วงนี้เหรอช่วงนี้ก็หวานปกติก็อยู่ด้วยกันมา เขาเรียกว่า นานแล้วอะแล้วก็เราทำงานด้วยกันแบบ ไม่ต้อง ไม่ต้องแทบจะไม่ต้องบีบอะไรกันมากนะคือช่วงแรกๆเราจะแบบเวลาไปออกงานอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ ต้องอย่างงู้นอย่างงี้นะแต่นี่คือแบบปล่อย flow แล้วมันก็เหมือน connect กันเออมันก็เป็นแนวนั้นมากกว่า
เรียกว่าซิงกันแล้วเหรอ แต่เรียกว่าปีนี้คุณสองคนก็ขยันกวาดรางวัลกลับไปให้
ใช่
คุณพ่อคุณแม่คุณนะคะ
ตอนนี้ก็น่าจะ9รางวัลนะถ้าผมจำไม่ผิดของ Pit Babe นะครับ
ที่เอาไปไว้ที่ไหนที่ห้องพี่เอพิสอดหรือเปล่า
อยู่ที่ห้องของเขาใช่
ออฟฟิศใช่ไหม แล้วมันต้องทำชั้นเพิ่มแล้วยังพอ
ก็เลยเหรอ
ไม่รู้ไง
<laughs> รอดูซีซั่น2ว่าจะเป็นยังไง
อ๋อแต่ก่อนที่จะมีซีซั่น2นี่ก็คือแบบว่ามีการปล่อยเพลงออกมารัวๆเลย
เพลงมีเพลง หัวใจอยู่ข้างซ้ายของน้องภูเขาแล้วก็เป็นเพลงของผมด้วยชื่อว่า Take Your Time เป็นแนวแบบว่า R&B Hip Hop
พี่นึกว่ามันจะเป็นหัวใจอยู่ข้างเธออย่างเงี้ย
ไว้ คุณนี่ผมไปไม่ถูกนะ
เอางี้คุณต้องเรียกภูมาด้วยนะเอาเป็นยังไงสำหรับเพลงของเราไม่พูดไม่ได้นะขวัญใจ อันดับหนึ่งของเราเอาไปเต้นแล้วนะ
จริง ตอนนี้คือผมอยากประกาศให้โลกรู้นะครับว่าน้องเนยเนี่ยเขาเต้นเพลงผมแล้วนะ แล้วเขาเต้นด้วยการเปิดพุงเต่งของเขาด้วย
เออ เออเป็นยังไงพอเราเห็นแล้วเราแบบ
ก็ตอนนั้นผมอยู่ในร้านซูชินะครับ อยู่ในซูชิโร่
เออ
ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แค่คิดแบบอย่างเงี้ย
แต่คุณรีบไปเม้นอย่างเร็วเลยนะ
ไม่ไปแมนหยุดกินซูชิเลย
แล้วน้องตอบด้วยนะ
ตอบน้องตอบ
เออเป็นยังไง ใจมันยังไง
ก็ happy แหละคือน้องเขาแบบว่า เป็นหวานใจของเราเราก็ เวลาเขาแบบว่ามาเล่นคอนเทนต์ของเรามันก็เหมือนเราสมมติเรามีไอดอลอ่ะแล้วเขามาเล่นของเราเราก็ happy ป่ะล่ะ
เออ
แล้วนี่เขามาเต้นเซ็กซี่ด้วยไม่คิดว่าน้อง3 ขวบจะมาเต้นได้นะจ๊ะก็ บอกว่าอยากบอกว่าป๊าป๊า proud ในตัวหนูมากนะจ๊ะแล้วก็ป๊าป๊ากำลังตัดชุดแข่งให้นะรอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยคุณจะตัดชุดแข่งให้น้องเลยเหรอคุณจะให้น้องแบบเป็นทีม
ไม่รู้เขาจะใส่กันได้หรือเปล่าอยากส่งมาให้น้องเขา
เอ้ยคุณจะทำชุดแข่งเป็นทีม X Hunter ให้น้องเลยเหรอ
เตอร์เลยเหรอ ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้หาวิธีทำหมวกกันน็อกให้น้องอยู่เพราะว่าต้องทำไซส์กระท้อนนะฮะ
คุณต้องทำดีๆนะอันนี้เดี๋ยวคุณบูลลี่หรือเปล่าเดี๋ยวปรับนี้ ไม่ได้นะ
มามียังคอมเมนต์กันเองว่าไซส์กระท้อนเลยนะ <laughs> แต่ว่าต้องเจาะรูให้หูด้วย
เดี๋ยวน้องเนยมายังไงพี่พาเวลอย่างนี้
ใช่
ตอนไปร่วมงานกันยังไงบ้างความรู้สึกอะตอนที่แบบว่าจากวันที่เราไปแบบเข้าดูเขาไกลๆแล้ววันได้เข้าดูเขาใกล้ๆแล้ว
ก็เขินแหละเรา บางคนอาจจะเห็นในคลิปแล้วที่ผมแบบว่า
ใน vlog ของ
ไปเจอเขาครั้งแรกในห้องซ้อมแล้วเขาแบบว่า เห็นเราแล้วเขาทำท่าแบบจำได้
เขาทำท่าบิดมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
แล้วเขาทำบิดมอไซค์เลยผมก็ถามว่า รู้จักแบบอยากขี่มอไซค์หรอแล้วผมบอกว่าอยากขี่โลเซ่หรอซึ่งเป็นชื่อของมอไซค์เราแล้วเขาแบบ แล้วเขาผมก็ชวนไปขี่แล้วเขาก็เขินน่ารัก
เออเป็นไงคะ
ก็ใจฟูละ <laughs> ละลาย
หรือว่าเราจะทำแบบว่าที่ข้างๆไหม
ฮะสามล้อเหรอ
เอ้าคุณจะได้เอาน้องไปด้วยได้ไง
มัมมี่เขาจะไม่เล่นงานผมใช่ไหมเอาทำสามล้อให้ลูกเขา
เอ้า คุณต้องขับไปรับเขาที่ ห้างเขาเลยนะ
ก็ได้มั้ง <laughs> เดี๋ยวคิดก่อน
แต่เห็นคุณบอกว่าแบบเดี๋ยวคุณจะถ้ามีเวลาว่างจะแวะไปดูเขาอีกน้องเลยบอกว่าจะคอยดูนะว่ามาหรือเปล่าเออ
นี่เขาบอกทำท่าอย่างนี้ ก็เดี๋ยวไปแต่ว่าตอนนี้ อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปแน่นอนเพราะว่าต้องบินไปต่างประเทศ
เออ ยังไงอ่ะงั้นให้ฝากข้อความถึงหน่อยสิ
ฝากได้ด้วยเหรอออกสื่อเลยเหรอ
พ่อหมีพาเวลฝากถึงน้องเนยหน่อยสิ
ลูกสาวจ๊ะ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยนะที่เต้นเพลงพ่อ <laughs> แล้วก็หนูเซ็กซี่ที่สุด3 ขวบเปิดพุงเต่ง ที่มัมหมี่บูลลี่หนูว่าหนูเป็น O shape มันไม่จริงนะ V shape จ้ะลูก
เออ
แล้วก็ ถึงหนูจะเป็นกระท้อนแต่หนูเป็นกระท้อนที่สวยงามที่สุดในโลกนะลูก
เออ
แล้วก็ พ่อจะทำหมวกให้หนูนะลูก
ชุดด้วยต้องมาชุดนะไอ้คัตเตอร์
ชุดแข่งด้วยนะอ้าวชุดไฮกัตเตอร์เลยเหรอ
ไอ้คัตเตอร์เลย
ไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม <laughs> โอเคได้เดี๋ยวจะเป็นทีมพี่เบฟ
ส่งชุด ไอ้คัตเตอร์เลยนะ
โอเค
โอเค ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทำไมอ่ะ